โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมนี้ครับผมเหมียวเอลรอยนะครับผมเทรนใหม่ต้องมีนะครับผมก็ จะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะผมน้องที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคนก็ซึ่งวันนี้ทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนก็จะเป็นอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมก็ก่อนจะไปดูนะพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับน้องๆฮะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับโอเค ไปดูกันดีกว่าครับทุกคน ก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นเหมียวเอลลอยนะครับทุกคนก็ จะเป็นนะผมกิจกรรมนะครับผมใหม่นั่นเองนะทุกคนมีเสื้อเอลลอยนะน้องเหมียวนะครับผมก็น่ารักจนใครๆก็อยากอุ้มกลับบ้านนะครับผมเราก็จะมี ชุดอันนี้ด้วยนะครับทุกคนเขาเรียกว่าชุดอะไร ไอชุดสับปะรดนะครับน้องๆฮะตามนั้นนะครับโอเค โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูนะเอ้ยโทเค็นนี้นะผมก็สามารถใช้โทเค็นสากลได้นะครับผมตู้นี้เนาะ ใช้ได้หลายตู้นะครับผมกิจกรรมนี้จะมาตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ถึง 10 มีนาคมนะโอ้โหอยู่ยาวเลยทุกคนก็ไปดูนะครับผม โอเคครับทุกคนก็สำหรับนะครับผมกิจกรรมนี้นะผมจะมาในตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับทุกคนก็อยู่ 21 วันเลยนะครับทุกคน ก็นะครับผมมีอะไรบ้างนะผมก็จะมีเป็นเสื้อเอลลอยนะครับผมเหมียวเอลลอยเนาะแล้วก็จะมีชุดสับปะรดนะครับผมแพ็คสับปะรดนะแล้วก็จะมีชุดเทควันโดนะครับน้องๆฮะ ในตู้ก็จะมีพวก ชุดอื่นๆอีกนะครับทุกคนตามนั้นนะครับน้องๆฮะ ตู้นี้ครับผมสามารถใช้โทเค็นแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับทุกคนก็นี่ครับผมก็จะมีชุดพวกนี้ด้วยนะทุกคน อันนี้จะเป็น149โทเค็นนะครับทุกคนก็3วันก็เป็น15โทเค็นอันนี้จะเป็น199โทเค็นนะครับทุกคน แล้วก็จะมี เป็นชุดสับปะรดนะผมแพ็คสับปะรดอันนี้นะผมจะเป็น319โทเค็นนั่นเองใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับน้องๆฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น149โทเค็นนะครับแล้วก็ อันนี้199โทเค็นนะครับน้องๆฮะ โอเคครับผมตามนั้นนะครับทุกคนแล้วก็จะมี คือแลกเป็นชิ้นได้นะครับผมอันนี้จะ209โทเค็นนะครับผมอันนี้149โทเค็นนะครับแล้วก็อันนี้149โทเค็นอันนี้149โทเค็นเช่นกันนะครับผมก็แลกเป็นชิ้นๆได้นะครับน้องๆก็ตามนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าพี่ก็มีหมดแล้วเนาะสำหรับไอ้พวกชุดแบบนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะเอาเป็นชุดเหมียวแล้วกันนะครับผม149โทเค็นนะครับผมมาดูกันว่าพี่จะหมดสักกี่เพชรนะครับน้องๆโอเคป่ะ <coughs> โอเคครับผม1ครั้งนะผมจะเป็น6เพชรนะครับผมก็10ครั้งจะเป็น60เพชรนะครับผมก็มาลด 25% นะครับทุกคน ไปกดกันเลยนะครับทุกคนไป Richman Shop โน 1 เรื่องเติมเกมเริ่มต้นแค่12 บาทโคตรถูกทุกคนและยังมีแพ็คอื่นๆที่ลดราคาอีกมากมายเติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีกหรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ซึมนะ โอเคนะครับผมได้มา10โทเค็นนะทุกคน อันนี้มัน149โทเค็นนะทุกคนมาดูว่าพี่จะหมดสักกี่เพชรนะครับทุกคน ไม่รู้มันออกก่อนหรือเปล่านะผมถ้าออกก่อนก็ดีเลยนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบแลกนะครับทุกคนจะได้ประหยัดเพชรนะครับน้องฮะ โอเค ไปกันต่อ <laughs> ได้มาทีละน้อยนะทุกคน เดี๋ยวพี่กดเลยละกันนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้แบบ นะ อันนี้ได้ซ้ำนะทุกคนมันมีได้ซ้ำด้วย เดี๋ยวนะ อ๋อได้อันนี้เพิ่มเหรอ ได้แต้มเทรนเพิ่มเหรอ500กว่าแต้ม ตกใจนึกว่าโทเค็น500กว่าโทเค็นนะครับทุกคน ได้มาทีละ10โทเค็นนะทุกคนก็ไม่รู้ว่ามัน ลด 25% ได้กี่วันนะครับทุกคนก็ วันนี้มันลดอยู่ก็ นะครับผมรีบๆมา แลกกันนะผมได้แต้มเทรนเพิ่มด้วย ทุกคน ได้แต้มเทรนเพิ่มอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้ย เอาเรื่องจัดทุกคน อันนี้คือปั๊มแต้มเทรนเพิ่ม เรื่อยๆเลยอย่างเงี้ย คือตึงอะ <laughs> ตอนนี้ได้110โทเค็นแล้วนะครับทุกคนขาดอีก40โทเค็นนะครับทุกคน ไปกันต่อครับผม โอเค น่าจะได้แล้วมั้งครับทุกคน133โทเค็นซึม โอเค คือพี่ไม่รอคือกดเลยอะทุกคน นะครับผม143โทเค็นนะทุกคน มาครับผม อีกรอบหนึ่งก็นี่ครับผมก็น่าจะได้แล้วแหละ148โอ้ขาด1อันโอ้โห ไม่บรรยะบรรยังทุกคน โอเค นะผมก็น่าจะได้แล้วนะทุกคนก็ มา ขอแรกเลยละกันนะผมโอเคครับผมก็ได้มาแล้วผมเป็นชุดเหมียวเอลลอยนะครับทุกคนก็ นี่โคตรตึงนะครับผมสวยมากนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปใส่ให้ดูนะครับผมเอาไปใส่กับชุดไหนดีอะทุกคน เดี๋ยวไปใส่เปลี่ยนชุดผู้หญิงก่อนนะครับทุกคน นี่ชุดผู้หญิงนะครับทุกคน เหมียวเอลลอยนะฮะเสื้อ เอาไปใส่กับชุดอะไรดีอะ ส่วนใหญ่จะใส่กับ ชุด เท้าสั้นเหรอทุกคน work เหรอชุดนี้ work ไหม work ไหม ไม่ค่อย work ว่ะทุกคน <laughs> ใส่คู่กับอะไรดีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่ชุดคู่กับอะไรดี ใส่ชุดคนนี้ก็ได้ <laughs> นี่ฮะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ น้องๆคือไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยแบบได้แต่งชุดผู้หญิงไงไม่ค่อยได้เล่น ตัวผู้หญิงไงทุกคน นะครับผม นะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็หัวนี่จะใส่เป็นชุดนี้หรือเปล่าน่าจะใส่เป็นชุดนี้นะครับหรือไม่ก็ชุดนี้เนาะ น่าจะเข้านะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็ชุดผู้หญิงเนาะประมาณนี้นะผมก็น้องๆก็ ลองเอาไปดูนะทุกคนก็พี่หมดเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้พี่เหลือ1,000 19,000นะครับผม508นะครับทุกคน หมดไป780เพชรนะทุกคนได้149โทเค็นใช่ปะแต่ถ้าแบบ จะเอา300กว่าโทเค็นก็น่าจะมี 2,000 กว่าเพชรอะทุกคน 2,500 เพชร 3,000 เพชรไม่น่าจะเกินนี้นะครับผมถ้าเป็นชุดสับปะรดอะเนาะประมาณนั้นนะครับทุกคน ก็ชุดสับปะรดนี้ก็ เดี๋ยวไปดูให้นะครับผมใส่ กับอะไรหรือจะเท่นะครับทุกคน ไอชุดสับปะรดอยู่ไหนวะ เยอะเกิน <laughs> ชุดเยอะเกินนะครับน้องๆนี่ไงชุดสับปะรดนะครับ ก็เอามาใส่กับกางเกงปีกนกก็ได้นะครับใส่แบบนี้ก็เท่นะทุกคน นี่แบบนี้ก็เท่นะทุกคน รองเท้าใส่เป็นอันนี้นะครับ ใส่อันนี้ก็ได้นะทุกคนนี่ เท่เกินนะทุกคนประมาณนี้นะทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย